มาดีมาดีโอ้โหโอ้โหยังมีลูกบอลอะไรอีกเนี่ยโอ้โหยังจะมีลูกบอลอีก โอ้ยแค่วิ่งก็ลำบากแล้วประคองตัวเองก็ลำบากแล้วยังจะมีลูกบอลเฮ้ยอะไรค้อนหมุนน่ะเนี่ย
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง Khea Chan Channel หันซ้ายหันขวาจะเฮ้ย ว่าแต่เราอยู่กับเกมอะไรเนี่ยอ๋อเกมนี้ชื่อเกมว่า Stumble Guys ครับ โหลดเล่นฟรีได้แล้วที่ Google Play และเวอร์ชัน PC ที่ Steam นะครับ มาเรามาเล่นด่านแรกกันเลยดีกว่าโอ้นี่ได้ด่านอะไรเนี่ยไหนก็ดูอ๋อกติกาง่ายๆครับแข่งขันให้จบ คือเหยียบเหมือนจะเหยียบดูคู่แข่ง <laughs> คู่แข่งโอ้โหตะลุมบอลอ๋อถ้าเหยียบไอ้สีเขียวๆนี่มันจะ อ๋อมันไปได้โอเคโอเคอย่างนี้กระโดดปุ๊บเยอะ <laughs> เยอะโอ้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 อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอ๋อโอเคถ้ามันเป็นสีเขียวๆแสดงว่าเราไป <laughs> น้ำตาไหลไหม <laughs> โอเคไปได้แล้วสบายปะโถ สบายบือโอ้ยโอ้ยโอ้โหเฮ้ยอะไรอะเอ้าไม่เอ้าตกรอบเฉยเลยโถ <laughs> ซะงั้นน่ะโอ้ ด่านแรกก็เฟลซะแล้ว <laughs> มาขอแก้ตัวด่านเดิมอีกสักทีหนึ่ง เป็นยังไงมาดูกัน ผู้เล่นเยอะเนี่ยโอ้โหมาดีมาดีโอ้โหด่านโอ้โหอันแรก ก็ล่วงแล้วพุ่งไปก่อนพุ่งไปเยอะ อะไรเนี่ย มาดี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 ไงกติกาเรารู้แล้วรอบนี้ประตูสบายยังไงก็ผ่านพุ่งไปก่อนพุ่งไปก่อน เย้ ผ่านแล้วเอ้าไอ้นี่ยืนอยู่ทำไมเนี่ยเฮ้ยเขาผ่านกันไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> มาต่อกันเลย ด่านนี้ด่านฮอตโรดนะครับน่าสนใจด่านนี้ ไม่ไกลเท่าไหร่ฮะ กติกาด่านนี้เอา8คนสุดท้ายครับ ไปเลยไปเลยกระโดด กระโดดมาดีมาดีมาดีทรงดีฮะทรงดี ทรงไม่แบดทรงไม่แบดอันนี้ <laughs> จื้อกระโดดกระโดดเข้าไป โดดเข้าไป โดดเข้าไป โดดเข้าไปมาดีพุ่งไปก่อนไป อ๋อตรงนี้มันสไลด์ได้เร็วฮะ <laughs> มีขี่รถ <laughs> มีขับรถด้วยไม่ใช่ขี่รถ <laughs> มาดีมาดีพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยที่ล้างรถเหรอเนี่ย <laughs> มาดีมาดี ยาวไปยาวไปฮะยาวไปฮะ มาดีครับโอ้ยไอเนี่ยโอ้อะไรมีไม้กั้นอะไรดิปะโถยังจะมีไม้กั้นมาดีมาดีพุ่งไปเลยโอ้อะไรเนี่ยไดโนเสาร์อ่ะ มาดีอุ้ยจะมาขวางทำไมเนี่ยคนเนี้ยเอ้ยผ่าน <laughs> โอเคครับผ่านเข้ารอบฮะ <laughs> มาดูคนอื่นนะ โอเคโอเคผ่าน โอเคไป4คนละ4คนละ โอเค5คนแล้วโอเค6 7 8โอเคครบเข้ารอบครบ8คนใครหลังจากนี้ก็ ไม่ผ่านนะฮะ มาตอนนี้รอบสุดท้ายแล้ว นี่ด่านอะไรอ๋อกติกาคือห้ามตกนั่นเองครับ นี่อะไรอะเต่าอะเต่าทองเหรอเฮ้ยโอ้ มาเริ่มกันเลยมาดีมาดีเฮ้ยมันมีสายฟ้าอะไรด้วยเต่าทองมันมีหนามด้วยแฮะเย้ย เย้ยไม่ได้กินแล้วหรอกไม่ได้กินแล้วหรอกโอ้มันมีเฮ้ยมันมีตัวสีเหลืองด้วยสีฟ้ามันจะช้ากว่าแฮะ สีเหลืองเหมือนจะเร็วกว่าเอ้ยจุ๊บนี่ไม่ได้กินหรอกนี่ เฮ้ยอะไรมีลาวาอะไรด้วยเนี่ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยสีเหลืองมันเร็วอ่ะเฮ้ยอุ้ยมันมีสีแดงสีเหลืองก็ว่าเร็วแล้วเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เย้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ยยังดีอยู่ยังดีอยู่ตอนนี้เหลือเฮ้ยเหลือ2คนอ่ะเนี่ยมาเรามาชิงกันโอ้โหปิวโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเฮ้ยนายเราเฮ้ยเรานายกับเราแล้วนะนายกับเราแล้วนะเราชิงกันแล้วนะเหลือ2คนแล้วนะมาโทษโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย เฮ้ยยังหรอกโอ้อะโอ้ โอ้โหน้ำตาไหลโอ้ยเฮ้ยนายจะสู้เราเหรอนายจะสู้เราเหรอโธ่นายสู้เราได้ <laughs> ปิวปิว เฮ้ยเฮ้ยมาโอ้โหแม่งพุ่ง3อันแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้ยเฮ้ยนายโอ้ โอ้ยแพ้จนได้ตกรอบซะงั้นฮะ เย้ โอ้คนนี้ได้แชมป์นะฮะ โอ้โหปะโถ เดี๋ยวตอนนี้ลองขอเปลี่ยนตัวดูก่อนนะ ถ้าเปลี่ยนตัวแล้วอะไรอาจจะดีขึ้นก็ได้เอาตัวนี้แหละโอเคเท่ดี มาเปลี่ยนตัวแล้วได้ด่านใหม่อุ้ยด่านอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหแต่ละด่านโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหผู้เล่นเยอะมากอ่ะดูดิเฮ้ยไก่ทำไมมันไก่เงินเหรอ อุ้ยไก่เงินมาดีมาโดดไปโดดไปพุ่งไปก่อน พุ่งไปเฮ้ยไม่ไปเอาใหม่ใหม่โดดไปโดดไปมาดีมาดีโอ้โหสบายวันนี้เอาอ๋อนี่มันดันเราเหรอโอ้ยโอ้โห ปะโถ ไหนมาใหม่มาใหม่ขอใหม่ นี่ตั้งใจตั้งใจเฮ้ยมันมีตัวไก่ทองด้วยอ่ะเท่อะเฮ้ยมาดีมาดีมาดี เฮ้ยมาดีโอ้ มันโดนซะงั้นน่ะ มาดีเอาใหม่เอาใหม่ มาดีตั้งใจตั้งใจโดดเข้าไปโดดเข้าไปเฮ้ยสบายโดสบายเข้ารอบ <laughs> มาด่านต่อไปคุณได้เข้ารอบแข่งขันให้จบโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยมีปืนใหญ่ด้วยฮะ มาเข้ารอบเอา8คนไปโอ้ไก่เงินกับไก่ทองเพียบเลยฮะโอ้โหอะไรเนี่ยค้อนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยมาดีเอ้ย <laughs> อะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ย ค้อนอะไรเนี่ยโอ้โหจะได้ไป ร่วง
เดี๋ยวเออโอ้ยโอ้ยตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนสตาร์ทตั้งสติก่อนสตาร์ทไปแล้วไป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  โอเคมาดีมาดีโอ้โหเออโอ้โหยังมีลูกบอลอะไรอีกเนี่ยโอ้โหยังจะมีลูกบอลอีก โอ้ยแค่วิ่งก็ลำบากแล้วประคองตัวเองก็ลำบากแล้วยังจะมีลูกบอลเฮ้ยอะไรค้อนหมุนน่ะเนี่ย อะไรอีกเนี่ยอุ้ยค้อนโอ้โหตกรอบปะโถยังไม่ไปไหนเลย
มาด่านต่อไปเฮ้ยนี่ด่านอะไรเนี่ยโอ้โหเรืออะไรโจรสลัดเหรอกติกาห้ามตกเหรอ อะไรอ่ะคือยังไงอ่ะเฮ้ยมีเรือลุย เฮ้ยยังไงโอ้โหเฮ้ยมันยิงปืนใหญ่ มันระเบิดใช่ไหมนะใช่ใช่อย่างที่เราคิดใช่ไหมโอ้โห <laughs> โอ้ยมีระเบิดมีระเบิดโอ้โหยิงใหญ่เลยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยโอ้ยง่ายอย่างนี้ง่ายมากเลยก็แค่หาที่พื้นที่เหยียบเฉยๆเนี่ยเออหนีก่อนหนีก่อน หนีจากระเบิด เออโอ้โหมันกลิ้งมาทางนี้เลยระเบิดเออใจเย็นใจเย็นมาดีมาดี มาดีเฮ้ยโอ้โหระเบิดโอ้โหกลิ้งมาทุกที่ทุกทางเฮ้ยอย่าไปใกล้ระเบิดเอาโอ้ยพื้นหายพื้นหาย <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โห อุ้ยเฮ้ยมันมีอะไรฉลามเหรอ เฮ้ยไอ้นี่อะไรเฮ้ยไงสวัสดีเพื่อนเฮ้ยเรามาอยู่ด้วยกันนะเว้ยเราอยู่ด้วยกัน เราอยู่ด้วยกันเราจะปลอดภัยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่ก่อน เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว <laughs> พื้นที่เริ่มเหลือน้อยแล้วเดี๋ยวไม่ปลอดภัยแล้วอ้าวผ่านเข้ารอบฮะโอเค มาด่านนี้ยังไงเลเซอร์หลบเลเซอร์เหรอกติกาอ๋อโอเค อุ้ยสบายเอา7คนเหรอ เฮ้ยมาเฮ้ยยังไงเลเซอร์เลเซอร์มาแล้วโอเคโอเคดุย มาสบายมาโอ้ยหมูตุน เลเซอร์แค่นี้เหรอไม่ทำให้เรากลัวได้หรอกเฮ้ยมาโอ้ยแค่นี้ง่ายมาดิ มาดิมาโอ้ยมาอีก2เส้นก็ยังสบายเฮ้ยมาจริงๆเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเราพูดเล่นเราพูดเล่นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เยอะไปนะเยอะไปนะบางทีอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย สบายมาตัวโอ้โหกันกระโดดพุ่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนี่สบายมาเฮ้ยอีกสัก 3-4 เส้นก็สบายมาเอามาเฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยเราพูดเล่นเราพูดเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหโอ้โหไม่ยั้งเลยนะไม่ยั้งเลยนะเลเซอร์เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมา ยังได้อยู่ยังได้อยู่มา โอ้โหมาทีละ2เลยเฮ้ยมา ได้อยู่ได้อยู่ มาดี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 เฮ้ยไม่ดีแล้วเออโอ้ยตกรอบซังอย่างนั้น มาต่อกันเฮ้ยโอ้โหด่านอะไรเนี่ยทาสีเหรอ <laughs> ทาสีโอ้โหผู้เล่นเพียบเลยฮะ มาลุยเลยมาสบายสบายไปโต้นี่มาอุ้ยง่าย
เออโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้อะไรวะเนี่ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ โดนแค่นี้ปิวไปนู่นเลยอ่ะนี่พุ่งไปก่อนมา
โอ้ยสบายมามามาดีมาดี มาดีเฮ้ยไปทางไหนเฮ้ยเดี๋ยวไปทางนี้ไปนี้ มาดีมาดีไปไป ไปด้วยกันเพื่อนไปไปไปด้วยกันโอ้ยสบายปะโถเฮ้ยเอ้ยอ้าวล่วงซะงั้นเอาเฮ้ยเอาใหม่อ๋อมันมีร่องตรงนี้เหรอเอ้ยสบายเออโอ้ยอะไรเนี่ยเออโอ้ย ตั้งสติก่อนสตาร์ทเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มามาสบายพุ่งก่อนพุ่งก่อนมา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  มาดีมาดีมาดีโอเคเฮ้ยโอ้โหไปทางไหนเนี่ยไปต่อไม่ได้พุ่งมานี้ก็ได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เยอะ <laughs> ล่วง <laughs> ล่วงเฮ้ยไปทางไหนหลงทิศแล้วเนี่ยหลงทิศแล้วเดี๋ยว ไปทางนี้มานี้ มาดีเออเอาตกรอบซะงั้นน่ะปะโท มาต่อกัน อะไรโอ้โหด่านน้ำแข็งนะเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้แวบๆเหมือนจะเป็นปืนป่ะโอ้โหเล่นเยอะฮะเนี่ยมาเอา16คนเนี่ยพุ่งไปเลยมาปะโถเอออะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันลื่นจังเฮ้ยลื่นโอ้ย drift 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 โตเกียว drift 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 โอ้ย drift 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 วิ่งแบบ drift drift โอ้ยเฉียวไปเลยฮะเออ drift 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 เดี๋ยวแบบ มัน drift เหลือเกินฮะเฮ้ยมัน drift มัน drift พุ่งไปก่อน พุ่งไป ไปเลย ไปเลยซูเปอร์แมนเออโอ้ยโดนอะไรเนี่ย ไปเลยโอ้สบายมาก ง่ายฮะด่านนี้ ผ่าน เฮ้ยนี่พุ่ง มาด่านต่อไปโอ้โหนี่ด่านอะไรโอ้โหอะไรมาถึงก็เจอมีดใบมีดเลยฮะโอ้โหอียิปต์แล้วเนี่ยด่านอียิปต์แล้วเนี่ย โอ้มาอันนี้เข้ารอบ8คนไปเลยลุย สบายมากมาดีมาดีเอ้ยโอ้โหมาถึงมาดีไม่ดีแล้วรอบนี้ไม่ดีแล้ว มาถึงก็ล่วงแล้วเนี่ยเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เออโอ้โหเดี๋ยวใจเย็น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 ตั้งสติตั้งสติไปไปไปค่อยๆไปโอ้โหอะไรนั่น โอ้โหหนามเหรอโอ้โห กับดัก <laughs> อะไรเนี่ย มาดีมาดีโดดไป โดดไปสบายมากวะโถหมูหมู มาเอ้ยนี่กระโดดอะไรกระโดดอะไรแปลกๆมาโอ้ยอะไรอะหนามเหรอนี่อะโอ้ โอ้ยคิดว่าผ่านได้เออเอ้ยกระโดดได้ดูโอเคมาไปไปไป มาดีมาดีอันนี้โอ้โหอะไรหมัดหมัดมีหมัดกับดักด้วยเหรอเออยังหรอกไม่ได้กินแล้วหรอกโอ้สบายเฮ้ยนั่นก้อนหินใช่ไหมเมื่อกี้แวบๆก้อนหิน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออโอ้ยคิดว่าหลบพ้นปะโถ ไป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  เยอะเออเอาโอ้ยตกรอบซะงั้นน่ะปะโถ เอ๊ะหรือมันจะเกี่ยวกับตัวละครลองเปลี่ยนตัวละครใหม่ดีกว่าฮะอาจจะ work ไปไปไปต่อเลยมาต่อกันเลยด่านนี้โอ้โหด่านอะไรเนี่ยโอ้โหลูกตุ้มโอ้โหค้อนโอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ยเป็นเส้นตรงไม่ยากเท่าไหร่โอ้โหผู้เล่นเยอะแฮะไปลุยเลยไปโอ้ยอะไรเนี่ยประตูเหรอประตูเอ้ยไปไปไปมาดีมาดีเกาะกลุ่มกันไว้เกาะกลุ่มกันไว้ เออไปไปไป มาดีมาดีจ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 ีหัวเราะหัวเราะแสดง emotion ได้ด้วยโอ้ยมีหัวเราะฮ่าฮ่า ไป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  เฮ้ยมาดีมาดีโอ้ยด่านนี้หมูตุ้นอ่ะโอ้ยสบายโอ้โหเฮ้ยเริ่มจะไม่สบายตรงนี้แล้วอะไรวะเนี่ยเฮ้ยลูกตุ้มอ่ะเอ้ยมาดีมาดีกะจังหวะดีๆวิ่งชิวๆก็ผ่านแล้วนี่ไงโอ้โถสบายไปไปไปเฮ้ยนั่นทำไมมันวิ่งที่ขอบได้อ่ะ
โอ้โหเหมือนจะง่าย
เฮ้ยเฮ้ยมาดีมาดีพุ่งไปเลยมาไปไปไปผ่านฮะสบาย มาต่อกันโอ้โหด่านอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอะรถติดเหรอด่านรถติดทำไมรถมันลอยฟ้าฮะ ห้ามตกโอเคกติกาโอ้ยง่ายสบาย ไก่เงินอีกแล้วไก่เงินสองคนนี้มันเป็น buddy กันปะเนี่ยทำไมมาด้วยกันเลย ชุดก็ยังเหมือนกันเลยฮะมาสบายสบาย อุ้ยมันเลื่อนมาเรื่อยๆใช่ไหมโอ้ยสบายเราก็มาอยู่แค่หน้าๆมันนี่เว้ยมา หมูตุ่นหมูตุ่นเกือบร่วง <laughs> อย่าประมาทอย่าประมาท <laughs> เนี่ยสองคนนี้เป็น buddy กันเนี่ย <laughs> ไก่เงินไก่เงิน <laughs> มา เดี๋ยวนะหาเหลี่ยมก่อนเอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่มาดี เฮ้ยสองคนนั้นเก่งอ่ะเฮ้ยเราก็เก่งมาโตมาเลย มาเอ้ยจุ๊บนี่มาเฮ้ยมาโตเฮ้ยหมุนโชว์หมุนโชว์รอบหนึ่งหมุนโชว์หมุนโชว์โชว์เกียนหมุนหมุนหมุนทำได้แบบเราปะล่ะหมุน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  <laughs> ไปก่อนโอเคหมัวแต่เล่นเฮ้ยอุ้ยมันมีหนามด้วยบนหลังคาเนี่ยกระโดดธรรมดาก็ว่ายากแล้วเอ้ย ยังจะมีหนามอีกเหรอ <laughs> หมุนโชว์หมุนโชว์อีกแล้วนี่ไงโชว์เกียน <laughs> เยอะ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 โอ้ยหนามหนาม อ๋อยังไงอะไปนู่นอีกก็โอ้ยเกือบร่วงโอ้ยมันมีไม้อีกเหรอเมื่อกี้หนามว่ายากแล้วมีไม้ขยับได้อีกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเกือบหล่นเกือบหล่นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหพักหลังเริ่มมีหนามเยอะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยไปทางไหนต่อนี่เอ้ยเอาใกล้ๆก่อนอันนี้ข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามีเหมือนจะง่ายยังไงดี ไปไม่ถูกเลยไปทางนี้ก่อนเอ้ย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 มันเลื่อนเข้ามาตรงนี้แล้วอะ ยากอะจะเป็นหนามหนามโอ้โหตรงนู้นโอ้โหพื้นที่เดินนิดเดียว โอ้ย ไปไปไปอึ๊บอึ๊บโอ้โหมีแต่หนามอะ เยอะเฉียวหนามเฉียวหนามไปทางไหนต่อเอ้ยเอ้ย เอาชนะเฉยเลยเอาไอ้นั้นมันตกก่อนนะ <laughs> ชนะเฉยเลยเอาได้แชมป์ซะงั้น <laughs> มาต่อกันอุ้ยนี่ด่านอะไรอะ jungle อะ jungle roll โอ้โหมันกิ้งได้ด้วยเหรอไม้อะอะไรเนี่ยโอ้ติดลมแล้วติดลมแล้วไปต่อไปต่อ ไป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  ไปลุยลุยไปเฮ้ยอะไรอะโคลนเหรอเฮ้ยหินทำไมมันยุบได้โอ้ยเดินยากมาแล้วโล jungle roll ที่มาของคำว่า jungle roll เนี่ยโอ้มันกลิ้งมันกลิ้ง ไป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 มาดีมาดีเอ้ย กระโดดพุ่งไปนะ โอ้มันโอ้โหโอ้โหยังจะมีร่องอีกอะวิ่งธรรมดาเขาว่ายากแล้วนะยังจะมีร่องโอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยเหมือนโดนแกล้งอะมี skill แกล้งกันได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห โอ้ให้เดินสะดวกเถอะไอ้สองโอ้โหเอ้ยเอ้ยโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเกือบเหมือนจะล่วงโอ้ยธรรมดาก็ว่ายากแล้วปะโถเฮ้ย ไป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  อย่าไปมาดีมาดีตั้งสติกันตั้งแต่อ้าวตกรอบซะอย่างงั้นปะโถ มาเอาใหม่เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหคราวที่แล้วก็ลูกบอล คราวนี้ลูกโบลิ่งเหรอเนี่ยมันปืนใหญ่โบลิ่งเหรอเนี่ยโอ้โหคนเล่นเยอะแฮะไปลุยลุยเลย โอ้โห อะไรอะไรขอนมุมเดิมเลยมุมเดิมเฮ้ยมันเหมือน pattern เดิมเลยนี่ว่า เปลี่ยนจากบอลเป็นลูกโบลิ่งโอ้โหสบายเราจำโอ้ยสบายมาเราจำ pattern ได้มาเปลี่ยนแค่ลูกบอลเป็นลูกโบลิ่ง ง่ายนะโอ้โหมันเด้งได้มันเด้งได้ ไปไปยาวไปยาวไปโอเคลูกโบลิ่ง <laughs> มีปืนใหญ่ลูกโบลิ่งด้วยฮะ ไปไปไปโอ้ยมาดีมาทรงดีครับทรงดีครับโอ้ยชิวแบบเดินชิวไม่มีอุปสรรค โอ้ผ่าน GG ฮะ มาไปต่อโอ้นี่ด่านอะไรโอ้โหด่านสวนน้ำเหรอเนี่ย Super Slide แข่งขันให้จบโอเคอุ้ยสบาย สไลด์เหรอนี่สวนสยามปะเนี่ย <laughs> โยกสบายเฮ้ยอุ้ยโอ้ยมาดีพวกตกน้ำหมดเลยเว้ย <laughs> มาดีเด้งดึงไปเลยเด้งดึงไปเลยพุ่งไปเฮ้ยมันโอ้ยมันมีสไลด์ด้วยอ่ะสนุกอ่ะ ไปเลยยาวไปเลยเฮ้ยโอ้ไอ้นั่นทำไมมันพุ่งไปทางขวาได้อ่ะจะล่วงจะล่วง กระโดดไปเฮ้ยยังมีอุปสรรคอีกเลยโอ้โหประคองตัวเองก็ว่ายากแล้วโอ้โหยังมีวังอะไรเนี่ยวังน้ำวนอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยพุ่งไปเลยพุ่งโอ้ยรอดมาได้ไงงงตัวเองไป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  เฮ้ยพุ่งไปเลยเอ้ยจ้าโอ้โหอะไรมีอุปสรรคมีโดดมีโอ้โหอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดีทรงดีทรงโอ้ยไม่น่าชมเลยมาโถ พัดลมไม่มีเฮ้ยผ่าน <laughs> โอ้ยสบาย มาต่อกันเลยดีกว่าโอ้โหอะไรเนี่ยด่านลาวาเหรอเนี่ยลาวาลัสแข่งขันให้จบโอ้โห เล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดี <laughs> เฮ้ยโอ้โหอะไรยังมีลูกไฟพุ่งออกมาอีกเหรอเป็นลูกบอลเหรอ ไหนนี่ไปไปไปดีดีมาดีมาดีโอ้โหอะไรนั่นโอ้โหน้ำพุไฟสบายอุ้ยง่ายโดนี่โอ้เอา โอ้โดนแล้วหายเลยเหรอนี่โอ้หายแล้วอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนใจเย็นก่อนใจเย็นไปโอ้ยสบายมียากกว่านี้ไหมมียากกว่านี้ไหม โธ่สบายโธ่อุ้ยแค่ลุงกิ้งกิ้งโธ่ยังกระเด็นไปด้วยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยน้ำมันขึ้นเหรอเนี่ยน้ำลาวาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปไปมาดีมาดีมาดีลาวาโอ้โหอุตส่าห์ผ่านได้แล้วยังมีลูกบอลกิ้งมาอีกลูกบอลไฟ
ไปไปไปโอ้โหประคองตัวเองก็ว่ายากแล้วยังมีลูกไฟเออลาวาลาวาโอ้ยจะผ่านยังไงเนี่ยโอ้โห ลาวาโอ้โห แล้วมันขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะลาวาด่านนี้ยากสุดเลยไหมเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยโอ้ยไม่พ้นปะโถเฮ้ยต้องรออ่ะต้องรอให้ลาวาลดอ่ะ ไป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 ยาวไปยาวไป มาดีมาดีมาดีตั้งสติก่อนสตาร์ทอึ๊บเอ้ยเอ้ยลูกบอลหลบได้หรอกนี่เราโดนครั้งเดียวแหละครั้งที่สองไม่โดนหรอกมา ยาวไปยาวไป มาดีมาดีมาดีเอ้ย กิ้งอยู่นั่นแหละ <laughs> โอ้อะไรเนี่ยกระบองเหรอกระบองไหมกระบองเฮ้ยมาดีมาดีมาดีหลบโอ้ยเหมือนจะพ้นโอ้แล้วเกิดไกลเลยโอ้ตกรอบซะอย่างนั้นโอ้โถ
หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดถูกใจกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย